สวัสดีครับ
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ใส่บ่วงหนูคือเก่าครับ
<laughs> เบิ่งใส่เอาบ่วงมาเบิ่งก่อน
ว่นแล้ว
บู๊ยเตรียมมาแบบหลายค่ะ
ใส่น้ำปลาอ้อยครับ มื้อนี้มาสูบปลา สูบปลาแต่ว่าเราบ่ทันได้เปิดเครื่อง
จ้า
บ่ทันได้เปิดเครื่องครับหาใส่บ่วงก่อนครับ
เวลาว่างของเรา
เอา
<laughs>
ไปเฮา
ไปลุยเลยเท้า
หาของก่อนบ่ทันได้หาของไปอยู่
ค่ะ
ปลาอ้อยตรงนี้บ่
แบบฮกเลยค่ะ บูไปนำป่าอ้อยค่ะ หาคลองหนูเนาะโอ้ย แบบฮกเลยค่ะ ผจญภัยคักเนาะ
ถอย
<laughs>
เขามาปาน
บูเขามาบักเลิกนึงถอยยังวะนี่แหม่
บ่มีวี่แวว ต้องอยู่นำข้างหน้า ห้องปลานี่
หลังจากที่เฮาบูป่าเข้าไปเนาะค่ะ บ่พ้อคลองหนูเลยค่ะเฮาก็ต้องถอยทัพออกมาเนาะ
หกอื้อฮือ
<laughs> ฮะ แห้งๆค่ะ
เริ่มมีวี่แวว
พ้อคลองหนูเหรอค่ะ อุ้ยเลาะจนหอบแหกๆเนาะเฒ่าเนาะ
ก็สิเห็นของ
มันหก หกหลายก็หาคลองหนูบ่พ้อค่ะ คือจั่งเป็นรอยยังกัดหญ้าอยู่เฒ่านะ
จังว่าน้ำห้อยกัดหญ้าอยู่
ข้างในพู้น คลองหนูเนาะ รอยกัดหญ้า เรียบร้อยหลังแรกของเรา
มาแล้ว
ไปลุยต่อเลย เอามาหลายๆนี่ก็ใส่20หลังแล้วเนาะ
คำก่อน
<laughs>
สวัสดีหาของพอ
ไปเลยเท้าลุย
เดี๋ยวหานี่
แค่พ้อคลองมันเราก็ดีใจแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> คือสิหาพ้อคลอง
รกแรงเป็นตามีหนูอยู่แต่ว่าหาคลองยากแรง
นำคลองไปรอดรอดอุปาน
จัดไป จั่งใดเฒ่า
คลองเด้อ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวปูกับตำก็สิขออนุญาตใส่บ่วงก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันในตอนเช้าค่ะ
ครับบ่วงหลายแรงเฝ้าใส่ก่อนครับมันสิค่ำก่อน
จ้า ใส่เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ
ได้เวลายามบ่วงแล้วครับ โอ้ไม้เบิ่งไม้เฮา
โอ้ บรรยากาศดีแรงค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นตาแดดเนาะ แนมเบิ่งเห็นแสงตะเว็นมาล่ะ
โอ้ขี้ผางามแท้
<laughs> ไป
อ้าวเลย
ลุยเลยเถาะ
ยังน้อยสิได้ไปสูบปลาต่อ
ลุ้นนำกันจ้า
ครับผมโอ้หลังนี้รูดเว้ย
หลังแรกของเราค่ะ
รูดอยู่รูดอยู่
หลุดแต่ว่าบ่ได้โตเนาะ
เอ้าไฟก็ได้ รูดแต่ว่าบ่เห็นตัว หลังที่สอง ผมบ่รูดเลย
ลุ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ไป เรื่อยๆก่อน
ใส่บ่วงประมาณ20กว่าหลังเนี่ยเนาะ
30อยู่30นับไป30
บ่30เป๊ะเลยบ่
สามมัดเด้
มันบ่ทันแจ้งดีปานใดเนาะค่ะ ก็เลยได้ใส่ไฟหม้อแบตช่วยจักหน่อยค่ะ
เป็นไงล่ะ วันนี้เหยียบบ่วงของเออ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเก็บโฟมเก็บบ่วงไปซะก่อนเนาะ <laughs> บ่ทันหมานเลยบ่เฒ่า
บ่ทันหมานเลย เสื้อนี่โอ้ย อันนี้หลุดเลยเฮ้ย หลุดแต่บ่ติด
ไป ลุ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ
เอ้า เฮ้ย เอา
ยังล่ะ
เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว เอาคือ โอ้ พันหญ้ามุ่นอุ้ยเลย แต่ละบ่วง
คือมุ่นคักมุ่นแน่แท้
โอ้ พัน แต่ละบ่วง
โอ้ย นี่ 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 โอ้ มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยค่ะ โอ้
หมานแล้ว หมานแล้ว
หนูใหญ่ตัวนี้ บ่แม่นหนูท้องขาวเด้นี่เนาะ
โอ้ หนูใหญ่ หนูใหญ่
โอ้ หมาน หมานจ้า
โอ้ บ่วงถอนเลยไหม ใครยุ่นพันไป
โอ้ ใส่สวยๆ เลย แต้มแรกของเฮาค่ะ
เขาก็ไต่นี่
<laughs> เบิ่งให้จับแหน่ เป็นบุญวาสนาแหน่ ปกติจับแต่หนูท้องขาว
มา มา มา
เออ หมาน หมานจ้า
ต่อไป ต่อไป
ตายังใหม่ๆ เนี่ยนั่นยังอุ่นๆ อยู่
ไม่
มุ่นอุ่ยปุยเลย อ่ะ ลุ้นต่อจ้า
ใส่ดักหาดักหลังนี่
<laughs> ใส่จุ่มไปเลยค่ะ ประมาณว่าแล่นไปทางใดก็บ่รอดบ่ต้อม
โอ้ ละ ตรงได้กระดิกเลยนะ
<laughs>
มีสามทางก็ใส่สามทาง แม่นหนูตัวเดียวนี่แหละแล่นบ่นี่
มันอาจสิเป็นหนูขั่ว มันอาจสิอยู่หลายตัวก็ได้ น่าสิใกล้สิเบิดแล้วล่ะค่ะ เหลืออยู่สองสามหลังนี่แหละเนาะ สุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้ย บ่จริง
สามหลังบ่เฒ่า
สามหลัง โอ้ย ฮอดก็บ่อันนี้เลย โอ้ย เบิดแล้วเนาะ บัดเนาะ
เบิดแล้วติ
เบิดแล้ว
<laughs>
ลุก
สรุป <laughs> ใส่เอาขึ้นมาเบิ่งดู
โอ้ย บ่วง 30 หลัง
เฮาใส่บ่วง 30 หลังเนาะค่ะ ได้หนูตัวหนึ่งค่ะ
ได้หนูใหญ่ตัวหนึ่งครับ
จ้า ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาใส่ 30 หลังนี่บ่ถือว่าหลายเลยค่ะ เนาะ
หนูแม่
พอได้กินข้าวเช้า เฮ็ดแนวกินใส่ข้าวเช้าเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเมนูนำกันจ้า
ผักกระเดา
โอ้โห เอามาเบิดต้นเลยบ่
ยามบ่ขม
ใส่เบิดนี่เลยบ่
เออ ใส่เบิดนี่เลย
โพดโพ จ้า จ้า ว่าหั่นล่ะค่ะ บักงานมาเลยบ่เฮ้ย
เอ้ย ขึ้นหักเอาทั้งต้นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมเครื่องเนาะครับ เมนูของเรามื้อนี้ขั่วหนูเนาะ
จ้า ใส่ยอดผักนี่ละ
ใส่ผักกระเดาครับ หาตามทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่ล่ะ
จ้า พี่น้อง FC ที่มีเมนูเกี่ยวกับหนูเนาะค่ะ มีเมนูแปลกๆ ก็แนะนำเข้ามาแหน่เด้อจ้า เพราะว่าส่วนมากหนูเฮาเฮ็ดก็มีแต่ขั่วปิ้งเนาะ แล้วก็หมกเนาะ อีกเมนูหนึ่งเนาะ เออ เดี๋ยวโอกาสหน้าข้อยสิลองเฮ็ดหมกเบิ่ง แต่ว่าถ้าไผมีเมนูแปลกๆ จั่งซี้ก็แนะนำเข้ามาได้ค่ะ แลกเปลี่ยนกันเนาะ
มื้อนี้ก็อ่อมแบบสูตรอุบลครับ แต่ว่ามาเฮ็ดอยู่อุดรเนาะ สูตรอุบลนี่เพิ่นก็สิแปลกๆ แหน่หน่อยหนึ่ง
บ่เฒ่า การเฮ็ดกับข้าวมันบ่ได้มีสูตรตายโตดอก
แม่นบ่
มันแล้วแต่ผู้มัก อยากใส่หยังก็ใส่
ครับ ถ้าเบิ่งครับว่าสิแปลกแหน่หน่อยหนึ่งอะ มีหยังใส่เข้าไปเนาะครับ ถ้าเบิ่งครับ
แปลกมันเนาะ
ถ้าติดตามเบิ่งครับ ครับ หนูที่เฮาสับลงไป ครับ แล้วเราก็คั่วนะครับ เอามาคั่วให้มันสุก หลังจากคั่วแล้วเราก็ปรุง ผงชูรสครับ น้ำปลา เราก็สิเน้นน้ำปลาเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราเกลือเราเบิดเนาะ โคกอยู่ป่าเราก็หายากครับ เอาเท่าที่มีไปก่อน น้ำปลา
หอมแล้วเด้อเฒ่า
ได้การเลย ครับ บัดนี้เราก็เติมน้ำเนาะครับ น้ำ
น้ำล้างครก
ล้างครก
<laughs> โอ้ย พอดีเลย
นี่แหละ
ให้หนูมันสุกก่อนบัดนี้
ไป ถ้าหนูสุกเนาะครับ
จ้ะ
อื้อหือ
<laughs>
หอมห่วยเลย
หอมติล่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะ
อ่ะ จัดไป
แต่ว่าคิดว่าเป๊ะแฮงเดะ เป๊ะเลยเฒ่า มาบัดนี้ สิพาเบิ่งสูตรข้อยเด้อบัดนี้
ครับนี่ สูตรอุบลครับ ขั่วหนูใส่บักเขือเทศ
<laughs>
รสชาติสิเป็นจั่งใดครับ ลองเบิ่ง
ยอด
ยอดผักกะเดา
ผักกะเดา
นะครับ
แล้วก็ใบกะเพรา ใส่ลงไปเลย เอาแบบขุ่นๆเนาะ หรือมักน้ำอยู่บ่
จั่งซี้ละ น้ำน้อยๆนี่ละ อ่ะ ได้ที่แล้ว ชิมเบิ่งแหน่เถาะ
หน้าตากินขาดแฮงเนาะ
เป็นจั่งใด เข้ากันดีบ่ครับบักเขือเทศ
กลมกล่อมแฮง
มันมีรสชาติจั่งใดใส่บักเขือเทศเข้าไป
มันบอกบ่ถูกค่ะ มันเป็นนัวๆ มันกลมกล่อมขึ้น มันคล้ายๆ เราตำส้มตำก็เราใส่บักเขือเทศนี่แหละ
มันบอก
ถ้าเราบ่ใส่บักเขือเทศมันก็บ่แซ่บจั่งซี้นะ
บอกบ่ถูกมันแปลกๆ <laughs> แปลกแต่ตอนใส่ละ
มันแปลกๆ
ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวชิมอีกเทื่อหนึ่งเนาะมัน
ผู้ใด
สิแซ่บบ่
ผู้ใดอยากเอาสูตรนี้ไปใช้ก็บ่แพงเด้อค่ะ เอาไปใช้ได้
ครับลองเบิ่งครับ
ผู้ใดอยากลอง
อ่ะปรุงหมูบัดนี้ ต่อไปก็สิเป็นเมนูเสริมเราเนาะครับ เมนูเสริมเราอิหยังเกาะ
มื้อนี้ข้อยสิตำซั่ว
มีตำซั่วอีก
<laughs> เดี๋ยวสิตำซั่วสู่กิน
โอ้แมงวันขนาดอยู่นำทุ่งนำท่าปานนี้ก็หลายอยู่เนาะ
อยู่ป่าแท้ๆเนาะ โพดโพ <laughs> ใส่เบิดบ่เฒ่า เอาไว้แกล้มข้างนอกนำเนาะ
เอาละส่ำนี้
คือติดดีแท้บัด โคเล่โคเล่เอาเลยนี่
จัดไป
บื้อเฒ่าเอ้ย ชิมก่อน เป๊ะแฮงเฒ่า
โอ้เหลือแซ่บครับ สุดยอดสุดยอด สีสัน
ฟังแต่เสียงขวดโคกนี่ก็จวดจ๊าดแล้ว นี่ บื้อเฒ่าเอ้ย บ่อยากพากย์ นี่ ทีเด็ดข้อยอยู่นี่
ใส่อิหยัง
นี่
เอาหัวลงไป
<laughs> ข้อยแกะหลายแรงเดะ ใส่เบิดเลยบ่
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เอาไว้ข้างข้างซะซั้น เผื่อผู้ใดอยากซด แต่ว่าข้อยมักกินนะเฒ่า ขั่วหนูเฮาค่ะ แต่แซ่บขนาดเลย ตำซั่วของเฮาค่ะ โอ้ย เมนูเฮาสุดยอดเลย
เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดซอย อยากมากินนำ <laughs> มือก็บ่ล้าง
บ่ได้เฮ็ดซอย อยากมากินนำ มือก็บ่ล้าง จ่มให้แมงวันค่ะ <laughs> อ่ะ เอา ซิมเบิ่ง สู่พี่สู่น้องเบิ่งดู โอ้ ข้อยก็น้ำลายไหลคือกันแล้ว คันสิกินแนวนี้ <laughs> ขั่วหนูล่ะเฒ่า โอ้ กลืนน้ำลายลัดละทางนี้
ครับ ป๊าดโธ่ นะครับเด้อ กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าครับ
<laughs> ตำซั่วถาดหนึ่งเลยเนาะ มาจ้าพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ
ไปหาปลาต่อ
<laughs> ลอยมากินข้าวสองคนว่าติ <laughs> กินข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใส่ยอดผักกะเดาเนาะ